รอบนี้มาลองกดห้าดูนะคะออมจะลองเล่นฮีโร่ใหม่เพราะว่ากดห้าแล้วแบบมันเล่นฮีโร่ใหม่ได้โดนแบนแน่เลยเพราะว่าฮีโร่ใหม่ต้องโดนแบนไม่ได้เล่นแน่ๆอ,อยากเล่นฮีโร่ใหม่อ่ะ อย่าเป็นฮีโร่ใหม่นะอยากเล่นโดนแบนแล้วอเสจจียใจอ่ะ ไม่ไเน่นเ,น,เ,น,เน่นอดเหนื่อยใช่เสียใจเสียใจอ่ะคุณ <laughs> อด

Is a game, and I decide how it's played. I am the moonlight that breaks through the darkness. There's duality in us all. Who do we become when it matters most? Light me up and watch the, the world enemy burn! <laughs> เป็นกำลังใจให้เกมนี K ้ด้วยนะคะไลลาเอนจ้ล่าน่าจะได้อยู่ในเกมน โอ้เพื่อนบุกไปนู่นแล้วไม่โดนนะครับอ้ไปช่วยกลางก่อน โอ้โหโอ้โหโอ้โหว้าวตายแน่นอนหยิ่ว้าว เฮ้เพ <laughs> ื่อนกำลังขึ้นมาโอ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  ข้างล่างรุดเดือดมากโอ้ยบนขีบขึ้นมาทางังมันเริ่มยิงแรงแล้ว นอ้าวนี่เจียวคาริน่ามาแล้วยังจะล่าสิงทันหรือเปล่าต้องสิงคาริน่าแล้ว ได้ด้วยว้าวกลับไม่ทันนะจ๊ะว้าวุ๊ยได้ด้วย ไส้แต่นะอุ้ยบนแตกแน่นอน すごいな。もうこれ、まあ。あっおいごちそうさまです。 นคนลูกคู่ ยินมาแล้วเราไม่มีพิเกือ หมดเกินปุยเมือนฮ้อะไรอ่ะขี่เมฆมาหรออวอื้อโอ้ เมื่อกี้ยินขี่เมฆมาตาฝาดหรือเปล่าหุมย ลอยมาจากไหน,น ่อนฟ้าได้แน่นอนใส่แต่ใส่ทลัก อ,อุ้ยเกือบยินมันขีเมฆใหม่แล้วเออว้าวหรือว่ามันเป็นสก,กินหรือว่าเกิดอะไรขึ้น ฟ <laughs> <N without forgetting> like ู้ไอเทมชนะเฉยก็ยังแรงเหมือนเดิมนะคะจบไปจะเสร็จจ้าไม่ได้ลิมแคลรี่ตัวใหม่